สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ฉันก็มาที่วัดแก้วเสด็จนะคะ มาดูรถเครนนี่รถเครนกำลังยกเอ่อปั้นลมปั้นชายขึ้นไปบนยอดยอดยอดโบสถ์เนาะตรงนี้นะคะเห็นไหมแต่ว่า อันนี้คือบรรยากาศอยู่ในวัดนะคะ บรรยากาศบรรยากาศ นี่นะคะ วัดนี้ก็เป็นตำนานเนาะเป็นตำนานเล่านี่ต้นไม้อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่า ตัดต้นไม้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นเอ่อเป็นประมาณว่าถ้าตัดต้นไม้อ่ะจะมีคนตายนะคะน่ะดูค่ะต้นไม้แบบใหญ่หมดมีแต่ต้นใหญ่ๆอ่ะนะต้นใหญ่ๆต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นศาลเป็นศาลเจ้าพ่ออะไรไม่รู้อะสักอย่างหนึ่งเป็นศาลปู่ปู่ปอยลมนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการไหว้ <laughs> ขอพรเนาะมาถึงวัดนี้แล้ว มันก็วัดเนี้ยมัน มันมีตำนานว่าเอ่อมีแก้วนะคะ เสด็จ มาชื่อวัดว่าชื่อวัดแก้วเสด็จเนาะเป็นอ่าตำนานอ้าวเห็นไหมคะ เห็นกันไหมคะ <laughs> ฟางก็ขอพรแล้วนะคะ ขอพรกับตรงที่แก้วเสด็จลงมาค่ะ เดี๋ยวฟางจะพาไปดูเนาะเห็นเห็นชัดไหมคะ นี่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 ก็เดินมาก็บังเอิญเจอพอดีเลย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะว่าจะ อันนี้ก็ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรงมาก ตอนนี้ก็จะพาไปดูตรงที่แก้วเสด็จลงมานะคะ เขาบอกว่าแก้วเสด็จลงมาจากฟ้านะคะ แล้วก็ลงไปเอ่อมันจะเป็นรูเป็นถ้ำอะค่ะ อันนี้คือน้องหมา น้องหมาหลายตัวสองสามตัว ตัวนี้ก็จะมีรูปปั้น เทวดาเนาะคุ้มครองก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ นี่นะคะ ตรงนี้แหละนะคะ ที่ เขาบอกว่าแก้วเสด็จลงมาในหอตรงนี้เลย แล้วมีคนที่ถูกหวยนะคะ เขาก็มาสร้าง มาสร้างอ่าหอตรงนี้ให้นะคะ มาสร้างมาตกแต่งตรงนี้ให้ นะ โอ้ลมแรงมากเลย ก็ได้เอ่อจุดธูปขอพรไปแล้วเนาะ อ่ะดูดู โอ้ลมแรงมากเลย อ่ะก็ขอขอบคุณเลยนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหา ข้อมูลดีๆมาฝาก เพื่อนๆ ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชค มีชัยนะคะ ในการเสี่ยงโชค เสี่ยงหวยมี อะไรให้โดนบันดาลให้ถูกหวยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ